สามลูก แล้วก็มะเขือเทศฮะ หั่นเรียบร้อยแล้วนะคะมะเขือเทศตอนนี้ก็ได้มั้งนะฮะ อืม อันนี้ได้เลยอืม จ้า อืมแค่นี้ก็ได้ทานแล้วนะคะตำเพื่อน อ๋อ ต้องตำเยอะเดี๋ยวเสียรสชาติ ตักใส่จานด้วย สุกนะคะน้ำปลาร้า นะตักท่านนี้ก็ประมาณสักหนึ่งช้อน เพื่อนนะคะว่าจะสับชิ้นใหญ่ประมาณไหนนะฮะ อันนี้ก็ตาก็พอประมาณเนาะนะคะ เดี๋ยวมาแล้ว นั่นนะ กระเด็นกระเด็นนะคะ เอาละนะฮะ เดี๋ยวหาช้อนหาช้อนชิมสักหน่อย เดี๋ยวหาช้อนก่อน หาช้อนมาชิม กระเทียมพริกนะฮะเอาแหลกแล้วนะฮะ ต่อมาเราก็จะมาใส่หอมแล้วจ้าหอมแล้วจ้า ใส่ให้หมดเลย หอมแล้วจ้าหอมแล้วจ้า ใส่ให้หมดเลย ใหญ่กลัวเผ็ดจ้ะนะฮะแล้วก็ ตำนะฮะ อ่านะฮะตำแตงจ้านะฮะ เพิ่มอีกหน่อยหนึ่ง นะเพิ่มอีกนิดนึง ใส่มะเขือเทศลงไปเลยนะฮะ อ่าให้มะเขือเทศก็ออกรสชาติใหญ่กลัวเผ็ดจ้ะนะฮะ แล้วก็ ตำนะฮะ อ่านะฮะตำแตงจ้านะฮะ สามลูกแล้วก็มะเขือเทศนะ หั่นเรียบร้อยแล้วนะฮะมะเขือเทศเอาเล็ก ไปคลุกเลยนะฮะ อืม อืมหอมนะฮะ หอม หอมแล้วจ้าหอมแล้วจ้า ใส่ให้หมดเลย ก็จะมาใส่นี่จ้านะฮะ น้ำมะขามเปียกอันนี้เราคั้นแล้วนะคะคั้น ใส่น้ำมะขามเปียกลงไป มะนาวสัก ครึ่งลูกก็พอไม่ถึงครึ่งลูกดีหรอกจากเพื่อนๆนะคะ แล้วก็นี่เลยนะคะ น้ำปลาร้าปรุง มันน้ำปลาร้าไปหน่อย น้ำ เอาน้ำปลาร้าไปหน่อย เติมมาแล้วนะเพื่อนๆอ๋อ ต้องตำเยอะเดี๋ยวเสียรสชาติ ตักใส่จานด้วย แตงแซ่บๆ ไว้แล้ว ต่อมาเราก็มาใส่ นี่เลยนะคะแตงกวานะคะแตงกวานี่ก็แล้วแต่เพื่อน จ้า อือแค่นี้ก็ได้ทานแล้วนะคะตำสักหน่อยนะคะ นะคะ กดๆพอให้มะเขือเทศนี้นะฮะ พอเล็ก ไปคลุกเลยนะฮะ อืม อืมหอมนะฮะ หอมขึ้น ก็เลยต้องเปลี่ยนเมนูนะฮะ แตงกวา มีมะเขือเทศนะฮะ เลยเอามา เราไม่ต้องตำแหลกนะคะนะฮะ พอให้เข้านะฮะคลุกคลุกเหมือนกับคลุกคลุกนะฮะ เพื่อนนะคะว่าจะสับชิ้นใหญ่ประมาณไหนนะฮะ อันนี้ก็ตาก็พอประมาณเนาะนะคะ สวัสดีจ้าเพื่อนๆวันนี้นะฝนตกนะฝนตก ก็เลยไปหาของในตู้เย็นมานี่จ้า น้ำตาลปี๊บนะคะน้ำตาลปี๊บนี่ตวงมาแล้วเนาะนะคะก็ประมาณสัก ครึ่งช้อนนะคะ ใส่เพื่อนนะคะว่าจะสับชิ้นใหญ่ประมาณไหนนะคะอันนี้ก็ตาก็พอประมาณเนาะนะคะ ไว้แล้ว ต่อมาเราก็มาใส่ นี่เลยนะคะแตงกวานะคะแตงกวานี่ก็แล้วแต่เพื่อนเดี๋ยวอร่อยแล้วจะอืมลูกนี้ใส่หมดก็ดีนะฮะอร่อยอยู่แล้วนะ อร่อยอยู่แล้ว นี่นะฮะเป็นอะไรเขาเรียกข้าวหลามเนาะข้าวหลาม นะฮะ หนึ่งอันนี่จ้านะฮะ แทรกซึมลงไปนะฮะ วันนี้เราใช้ครกนี้เนาะ ก็เลยต้องเปลี่ยนเมนูนะฮะ แตงกวา มีมะเขือเทศนะคะ เลยเอามาสักหน่อยนะคะ นะคะ กดๆพอให้มะเขือเทศนี้นะฮะ ใหญ่กลัวเผ็ดจ้ะนะฮะแล้วก็ ตำนะฮะ อ่านะฮะตำแตงจ้านะฮะ สามลูกแล้วก็มะเขือเทศนะ หั่นเรียบร้อยแล้วนะฮะมะเขือเทศค่ะนะฮะ ทำเป็นชิ้นๆอย่างนี้นะคะอันนี้แตงกวาสามลูกเนาะเนี่ยลูกก็ประมาณประมาณขนาดนี้ค่ะนะฮะ กระเด็นกระเด็นนะฮะ เอาละนะฮะ ขึ้นมาแล้ว นั่นนะ เพื่อนนะคะว่าจะสับชิ้นใหญ่ประมาณไหนนะฮะ อันนี้ก็ตาก็พอประมาณเนาะนะคะ เดี๋ยวใส่มะนาวเลยนะคะมะนาวก็เตรียมละ จ้ะนะคะ จ้า ตำแตง แล้วก็มีข้าวเหนียวนะคะนี่นะคะ ข้าวเหนียวข้าวเหนียวเพื่อน อ๋อ ต้องตำเยอะเดี๋ยวเสียรสชาติ ตักใส่จานด้วย นี่ค่ะนะทำเป็นชิ้นๆอย่างนี้นะคะอันนี้แตงกวาสามลูกเนาะเนี่ยลูกก็ประมาณประมาณขนาดนี้ค่ะนะฮะ ลงไปนะฮะ น้ำตาลปี๊บนะ ให้น้ำตาลปี๊บก็ละเอียดหน่อย นะฮะต่อมานะคะ กระเทียมพริกนะฮะเอาแหลกแล้วนะคะ ต่อมาเราก็จะมาใส่ กระเทียมพริกนะฮะเอาแหลกแล้วนะคะ ต่อมาเราก็จะมาใส่ความเปรี้ยวนะคะความเปรี้ยว อ่ะแต่แค่นี้ก็น่าจะพอแล้วเนาะนะคะเดี๋ยวเราจะใส่มะนาวอีก ว่าแล้วก็นี่นะคะ ข้าวเหนียวจากข้าวหลามนี้แล้วก็แตงกวาอร่อยแซ่บนะเดี๋ยวขอเวลาไปชิมก่อนนะจ๊ะเพื่อนๆอ๋อ ต้องตำเยอะเดี๋ยวเสียรสชาติ ตักใส่จานด้วย ลงไปนะฮะ น้ำตาลปี๊บนะ ให้น้ำตาลปี๊บก็ละเอียดหน่อย นะฮะต่อมานะคะเอาเล็ก ไปคลุกเลยนะฮะ อืม อืมหอมนะฮะ หอม หอมแล้วจ้าหอมแล้วจ้า ใส่ให้หมดเลย นี่นะฮะเป็นอะไรเขาเรียกข้าวหลามเนาะข้าวหลาม นะฮะ หนึ่งอัน จ้านะฮะ ข้าวเล็ก ไปคลุกเลยนะฮะ อืม อืมหอมนะฮะ หอมพริกใหญ่กลัวเผ็ดจ้ะนะฮะ แล้วก็ ตำนะฮะ อ่านะฮะตำแตงจ้านะฮะ อ่าก็เลยต้องเปลี่ยนเมนูนะฮะ แตงกวา มีมะเขือเทศนะฮะ เลยเอามา จ้า ตำแตง แล้วก็มีข้าวเหนียวนะคะนี่นะคะ ข้าวเหนียวข้าวเหนียวสามลูกแล้วก็มะเขือเทศนะ หั่นเรียบร้อยแล้วนะคะมะเขือเทศ มะนาวสัก ครึ่งลูกก็พอไม่ถึงครึ่งลูกดีหรอกจากเพื่อนๆนะคะ แล้วก็นี่เลยนะคะ น้ำปลาร้าปรุง เราไม่ต้องตำแหลกนะคะนะคะ ก็ให้เข้านะคะคลุกๆเหมือนกับคลุกๆนะคะ เพราะนะคะก็ไม่ต้อง ตำแรงเท่าไหร่นะคะ